ค่ะ
อีกอย่างมันไม่มีแดดให้เราร้อน
ใช่ วันนี้ไม่ร้อนด้วย
ลูกสาวว่าไงรู้ไหม
ค่ะ
โอ้โหแต่งตัวโคตรวัยรุ่นเลย
<laughs> วันนี้มันไม่ร้อนด้วยเป็นใจให้เรามาก ค่ะ แล้ววิวสวยมาก
โอ้เราออนสองคนต้องลงมาไปแล้วไหน
สวยมากๆเลยค่ะ วิวอยู่ข้างๆวัดผาซ่อนแก้ว สวยมากค่ะ
มาแล้ว
<laughs> เอาให้หมด <laughs> ไปตามกดด้วยด้วยนะ ไปตามกดหนูด้วยนะคะ <laughs> โอ้มาเจอมาเจอ เอฟ ซี อยู่ไกลมาก
ไลค์ให้หนูด้วยนะ
<laughs> วิวสวยมากอ่ะ อดถ่ายไม่ได้ ตอนแรกว่าจะไม่เอาแล้วเนี่ย มันสวยค่ะ
อ๋อ นี่ก็มีได้หลานสะใภ้เอ้ยได้ลูกสะใภ้จังหวัดตากเหมือนกัน ใช่
สวยงามมากๆเลยค่ะ วันมารอบนี้สวยมากเลยค่ะ ตกแต่งได้งดงามมากๆเลย บรรยากาศวันนี้ไม่ร้อนด้วยค่ะ เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆ
ปัญหา
วันนี้คนไม่เยอะค่ะ มันมันเป็นวันธรรมดาคนเลยไม่เยอะ
จีนไม่เข้ามาจีนไม่มาก็ทำอะไรพวกมันไม่ได้ บ้านผมอยู่ในเมืองนะ แฟนเพิ่งเสียไปสองปีเองคุณ แฟนเป็นมะเร็ง คุณต้องโทษนะพวกเราผู้หญิงนะ หนึ่งปีเนี่ยตรวจร่างกาย
หนูก็เป็น
ประมาทไม่ได้
ก็ยังเป็นมะเร็งนะ
เหรอ
เป็น
แต่
แต่หายแล้ว
สวยงามมากค่ะ
มะเร็งเต้านมอ่ะมันก็อยู่ที่จะแฟนผม เออ
น้องตุ๊กตาจ๋า
ที่ตุ๊กตาเหรอเออตุ๊กตาไป พ่อจะกลับแล้วพอดีพอถ่ายรูปเพลิน
<laughs> สวยค่ะ เห็นสวยแล้วก็อดถ่ายไม่ได้
เวลาเดี๋ยวผมจะนั่นไป
ค่ะ
ถ่ายให้ลูกพี่อ่ะ
สวยมากๆค่ะ
Before walking into the Song Walking Shed, please take off your shoes.
Please put it on the shoe rack on the right-hand side. Thank you very much.
ก่อนเดินเข้าพระมหาเจดีย์ กรุณาถอดรองเท้าของท่าน วางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขวามือด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
မစေတီတော်သို့ မလှမ်းမီကျေးဇူးပြုပြီး ဖိနပ်ချွတ်ပါရန်တတ်ကြ ဖိနပ်စင်ပေါ်မှာ တင်ထားပေး လို့ ကျေးဇူး အများ ကြီး တင်ပါတယ်။
ไปค่ะเดี๋ยวจะเราจะไปเข้าห้องน้ำกัน
Before walking into Phra Maha Chedi, please take off your shoes. Please put it on the shoe rack on the right-hand side. Thank you very much.
ก่อน